ก็พอดีเพิ่งแกะของเสร็จนะครับ ให้มาชม ตัวโรบิ้น เอ็น บี สามห้าหนึ่ง Japan นะครับ เดินทางมาไกลตัวนี้ เพิ่งแกะของเสร็จเมื่อกี้ครับ น็อตนี้ยังทองเลยนะครับ นี่ครับ ดูสภาพความสมบูรณ์ ชัดนี่จับยังไม่เต็มนะฮะ ชุดสีครับ สภาพสวย ก็ต้องมาเช็คล้างอีกทีครับตัวนี้ก็สมบูรณ์ ก็ให้ดูหางครับ นะครับ หาง ตัวกระบอกนี้แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ก็นี่ครับสติ๊กเกอร์ยังสมบูรณ์นะบัตคัตเตอร์ เอ็น บี สามห้าหนึ่ง ชุดหางสมบูรณ์ครับนี่ครับ ก็หัวเกียร์เป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ ชุดแฮนด์ครับ ก็สวยสมบูรณ์ดีครับ ส่วนตัวนี้ครับ ติดจองนะครับ ก็สวยสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเช็คล้าง เดี๋ยวคอยฟังเสียงกันครับ